ทุกคนรู้หรือเปล่าครับว่าพายุลูกนี้มันเริ่มจากการที่ไม่มีอะไรเลย แต่ภายในไม่ถึง สามสิบหก ชั่วโมง มันกลับกลายเป็นพายุเฮอริเคนที่รุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ของมนุษย์เลย และมันอาจเป็นการถล่มจาเมกาที่รุนแรงที่สุดเท่าที่มนุษย์เคยจดบันทึกไว้เลย ชื่อของมันคือเฮอริเคนเมลิซาเพียงไม่กี่วันก่อนมันยังคงเป็นแค่พายุโซนร้อนอ่อนๆ ไม่มีใครเลยที่สนใจ แต่เมื่อเวลาผ่านไปทุกอย่างก็ได้เปลี่ยน เมื่อมันลอยผ่านผืนน้ำที่อุ่นจัดกว่า สามสิบ องศาเซลเซียส ทะเลที่ร้อนระดับนี้มันกลายเป็นเชื้อเพลิงชั้นดีสำหรับเฮอริเคนลูกนี้เลย โดยไม่ถึงครึ่งวันเมลิซาได้ขยายตัวออก กลายเป็นสัตว์ร้ายระดับ Category โฟร์ ลมของมันรุนแรงกว่า สองร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่สิ่งที่ทำให้มันน่ากลัวกว่าพายุลูกไหนๆคือ มันแทบจะไม่ขยับเลย มันขยับเพียงแค่ แปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้น นั่นแปลว่ามันจะไม่ใช่แค่การพัดผ่าน แต่มันจะเป็นการนั่งทับเกาะจาเมกาเลย นักอุตุวิทยาได้เตือนออกมาว่า ฝนอาจตกลงมาถึง สามสิบ นิ้ว คลื่นพายุซัดฝั่งสูงกว่า สิบสอง ฟุต และดินที่ถล่มครั้งใหญ่อาจเกิดขึ้นบนเกาะแห่งนี้ ตอนนี้เมลิซาอยู่ห่างไกลจากคิงสตันไปทางตอนใต้เพียงแค่ สองร้อย กิโลเมตรเท่านั้น และแบบจำลองทั้งหมดได้คาดการณ์ว่าภายในไม่ถึง สาม วัน มันอาจกลายเป็นเฮอริเคนระดับ ห้า และมันจะกลายเป็นพายุที่จาเมกาไม่เคยเผชิญหน้ามาก่อนในประวัติศาสตร์